สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟและขนาดธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random นะคะรักเก่ารักใหม่บอกอะไรเกี่ยวกับทางเลือกที่คุณมีนะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามา recheck ได้เสมอนะไพ่อาจจะไม่ได้ Random ขึ้นมาตรงกับทุกคนนะคะเป็นการสุ่มนะคะไม่ใช่การอ่านแบบส่วนตัวนะคะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนะถ้ามันไม่ตรงนะคะเพื่อนๆสามารถลองฟังหัวข้ออื่นๆนะคะที่มันตรงตามสถานการณ์นะคะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เราอย่าลืมดูสถานการณ์ตัวเองนะคะก่อนเข้ามาฟัง Random นะว่าตอนนี้เราอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์อย่างไงนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ผ่านช่องทาง LINE ID ขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน LINE ด้วยนะคะโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random ของคนธาตุไฟนะคะรักเก่ารักใหม่บอกอะไรเกี่ยวกับทางเลือกที่คุณมีเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ การพยากรณ์นะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามา recheck ได้ตลอดเวลานะถ้าหากว่าหัวข้อนี้ไม่ได้ตรงในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในโปรไฟล์ YouTube นะคะจะมีเลือกการเลือกกองไพ่แล้วก็หัวข้อ Random อื่นๆนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกชมได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาทวนราศีเกิดกันนิดนึงนะคะสำหรับคนธาตุไฟชาวเมษคือผู้ที่เกิด13เมษายนถึง14พฤษภาชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด16สิงหาถึง16กันยาชาวธนูคือผู้ที่เกิด16ธันวาถึง14มกราคมนะคะขอเปิดเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราทั้ง3คน นี้เป็นยังไงบ้าง รักเก่ารักใหม่ตัวคุณ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราทั้ง3คน5ดาบความขัดแย้งเกิดขึ้น The Lover รักเก่ารักใหม่นะคะ10เหรียญ3ดาบ แล้วก็มีไพ่8เหรียญ สถานการณ์ตอนนี้เหรอ มีความขัดแย้งกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีเหตุการณ์ปะทะกันด้วยหรือเปล่า แต่คือคนธาตุไฟนะคะ เหมือนกับตัวคุณเองเนาะก็เหนื่อยมากพอแล้วอะกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ แล้วคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งสักที คุณอาจจะต้อง เป็นคนกลางอะ ที่ต้องเลือกอาจจะต้องยอมเป็นผู้ร้ายในสายตาของใครคนหนึ่ง และเราก็อาจจะต้องเป็น คนรักของใครคนหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเลือกเองนะคะ จริงเราก็ไม่อยากเป็นคนร้ายในสายตาใครหรอก ถ้าเป็นไปได้คุณก็ไม่ได้อยากจะเป็นศัตรู กับความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้เลือกเลยนะคะ แต่มันก็มีเหตุที่คุณจำเป็นจะต้องเลือกแล้วล่ะ และนั่นธาตุไฟนะคะ คุณอาจจะเลือกความถูกต้องมาก่อนนะ ไม่รู้ล่ะว่าความรู้สึกของคุณนะคะ จะรักใคร 1 2 นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ กวางมองว่าคุณจะลด ปัญหาความสัมพันธ์นี้โดยการเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องกับทุกๆฝ่าย ว่าจะเป็นตัวคุณนะคะ หรือว่า จะเป็นอีกฝั่งหรืออีกฝั่งหนึ่ง หรือถ้า คุณไม่อยากทำร้ายใครเลยนะ คุณอยากให้ทุกๆฝ่ายมีความเสมอภาคกัน คุณอาจจะไม่ได้เลือกใครเลยสักคนนะคะ ก็ยังไม่รู้นะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมธาตุไฟคุณถึงสับสนในการเลือกของตัวเองมากมายขนาดนี้นะคะ ขอไพ่10เหรียญหน่อย สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคิดในความสัมพันธ์นะ 3เหรียญ คุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่จริงจัง แล้วก็มั่นคงในความรัก รักเก่า รักใหม่ ยังไงนะ 6ถ้วย การกลับมาของใครบางคน ทำให้ความรักของเรากับอีกคนนึงนะคะ มันเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความขัดแย้งนะคะ หรือเกิดเรื่องราวที่มันเข้าใจผิดกันเยอะมากๆนะคะ คือตอนนี้คุณมองว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ กับความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะเป็นสถานะตัวจริงของคุณนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ มันเหมือนทุกอย่างมันรอการเคลียร์หมดเลย หรือมันอาจจะต้องรอการเคลียร์ในเรื่องของผลประโยชน์กับคนเดิมๆหรือเปล่า อย่างเช่นมีธุรกิจร่วมกัน หรือมีความรับผิดชอบ อะไรบางอย่างที่เรายังจะต้องวนเวียนกับคนเดิมๆอยู่อะค่ะ แต่ มันสามารถเลือกโฟกัสได้เฉพาะหน้าที่กับคนเดิม ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เราจะต้องวนเวียนไปมาหาสู่กัน เราอาจจะตีกรอบสถานะหรือว่าตีกรอบหน้าที่นะคะ ให้มันอยู่เฉพาะตรงนั้นโดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรเกินเลย หรือนอกกรอบกันไปมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการ take action หรือว่าความรู้สึกต่างๆนะคะ จะมีประเด็นดราม่ากับคนเดิมที่มันยังเคลียร์ไม่จบด้วย คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วด้วย จุดประสงค์นะคะ ที่คนรักเก่ากลับเข้ามา จุดประสงค์ที่คนรักเก่ากลับมา มันอาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องกลับมานะ จุดประสงค์นะคะ 7ถ้วย 5เหรียญ เขาต้องการสิทธิ์อะไรบางอย่าง จากธาตุไฟอ่ะ เนี่ย ซึ่งมันอาจจะนำมาด้วยผลประโยชน์หรือเปล่า หรือเขาอาจจะเข้ามาก่อวอร์ดก่อกวนอะไรหรือเปล่า อันนี้ The World 9ถ้วย เข้ามาเป็นประสาทให้คุณน่ะ เป็นโรคประสาทแดกอะไรประมาณนั้นน่ะธาตุไฟรักเก่าของคุณนะคะเขาเหมือนค่อนข้างที่จะเป็นประสาทกับคุณมากๆนะคะ หรืออาจจะมีการกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะแต่รู้สึกว่ามันมีเจตนาแอบแฝงอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอะ9ถ้วยก็คือคนยืนหัวเราะ เพื่อดูสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาอยากจะให้มันเป็นอยากจะให้มันเกิดขึ้นด้วยความที่คุณ กับความสัมพันธ์อีกทางหนึ่งที่คุณเลือกอะนะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเพราะความสัมพันธ์เก่าที่วนกลับมาหรือเปล่า9ถ้วยนะคะขออีกใบหนึ่งนะ จุดประสงค์ของเขาเหรอ8ไม้เท้าเนี่ย มีเจตนากลับมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับ การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่คุณเลือกนั่นแหละเพราะว่าไพ่ค่อนข้างขึ้นชัดแล้วคือดราม่ามันเยอะปัญหามันเยอะเหมือนเขาติดตามคุณอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่นะว่าคุณกับเขาคนนั้นน่ะเป็นอะไรบ้างแล้วส่วนใหญ่การที่เขาเข้ามา ไพ่มันขึ้นในลักษณะแบบจุดประสงค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือมันอาจจะเป็นการกลับมาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขามีร่วมกับคุณนะคะหรือเขาจะทำจนกว่าเขาจะพอใจอะในสิ่งที่เขาต้องการอะไรบางอย่างจากตัวธาตุไฟอะประมาณนั้นแหละ เหมือนเขาเห็นคุณมีความสุขกับความรักใหม่ ประมาณนี้ นะคะ แล้วเขาก็อาจจะแบบมีเจตนาอะไรบางอย่างที่ ไม่ได้อยากให้คุณแฮปปี้ในความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ น่าจะเจอตัวร้ายคนรักเก่าที่เป็นตัวร้ายเคยเป็นตัวร้ายในชีวิตคุณและเขาก็ไม่ยอมปล่อยธาตุไฟไปสักที คนรักเก่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟคะทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ตามไพ่นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าธาตุไฟทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ตรงข้ามไปได้เลยนะ มาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณความสัมพันธ์เก่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟเขาอยากเอาชนะคุณ มีไพ่ของการอยากเอาชนะอยากได้รับความยุติธรรม ซึ่งธาตุไฟคุณอาจจะมองว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปอะมันยุติธรรมมากพอแล้วนะคะแต่เขาเหมือนอาจจะยังไม่ได้พอใจในสิ่งที่เขาได้รับจากธาตุไฟหรือเปล่าเขาต้องการอะไรอีกอะ แต่เท่าที่รู้ๆอะเหมือนเขาหาเรื่องทะเลาะเลยอะ5ไม้เท้าอะ ไพ่ของการทะเลาะเลยอะ ไพ่หาเรื่องชัดๆเลยแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟคะ เด็กถ้วย อ๋อแล้วก็มีไพ่4ดาบเข้ามา เขาเหมือนคนที่แพ้ไม่เป็นน่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องชนะ เขาแค่อยากเอาชนะ ซึ่งการมาของเขาอะมันไม่ใช่การมาด้วยความรู้สึกรักหรืออะไรแต่การมาของเขามันเป็นการมาโดยการใช้อารมณ์แล้ว อาจจะเป็น ความรู้สึก เพื่ออยากได้รับความสะใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า ขอโทษนะคะ คือมันต้องอ่านแบบนี้จริงๆ เพราะว่าไพ่มันแปลความหมายอื่นไม่ได้เลย เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เพื่อให้เขารู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เขาต้องการผลประโยชน์ หรือต้องการสิทธิ์อะไรบางอย่างจากธาตุไฟนั่นเองนะ คือชวนตีชวนทะเลาะประมาณนั้นน่ะ ชวนทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวาย ในชีวิตของคุณกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งหรือเปล่า ใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูซิ ว่า เขาจะมี take action อะไรกับคุณคะ ความสัมพันธ์เก่าธาตุไฟ Empress เขาได้ Empress เนาะ 4ถ้วย เขาอยากให้คุณสนใจเนาะ อยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วย นะคะ ลึกๆเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่ การที่เขาแสดงออกกับคุณแบบไม่น่ารักอะ่ะ มันเหมือนคนที่เอาแต่ใจหรือว่าคนที่รู้สึกไม่ถูกใจ มันเหมือนเขาคาดหวังในการกลับมา ขอคืนดีอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ได้เป็นไปตามที่มันคาดหวังอะแล้วเขาเห็นคุณมีคนใหม่หรือได้เริ่มต้นกับการใช้ชีวิตใหม่ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมไม่ได้หรือเขาแพ้ไม่ได้อะค่ะ เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์ของเขาคืนน่ะ เหมือนครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขาเคยรักกันมาก แล้วเขาอยากให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมอะค่ะ เขาอยากได้ตำแหน่งนั้น ตำแหน่งที่คุณมีอีกคนนึงอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็อยาก สลับกันน่ะ คือ คนที่อยู่ข้างๆคุณน่ะ ควรจะเป็นเขาไม่ใช่คนนั้น นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วจุดประสงค์ที่คนรักใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ คนรักใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณมีตอนนี้ธาตุไฟ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ สองไม้เท้า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟเอ่ย สองไม้เท้า10ถ้วย The Sun อัศวินดาบนะคะ ต้องบอกตรงๆนะ เขาก็ไม่ได้ไว้ใจคุณนะ เขาก็ดูไปตามสถานการณ์นะคะธาตุไฟ ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกันจริงๆนั่นแหละ ซึ่งตัวของคนรักใหม่ของคนธาตุไฟอ่ะ มันเหมือนเขาก็ คือทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อ่ะ คือไม่สามารถ take action หรือเข้าไปเสนอข้อคิดเห็นอะไรได้ว่าคุณต้องจัดการยังไง เขาอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาของตัวธาตุไฟกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะต้องไปจัดการกันเองอ่ะ จริงๆแล้วว่าเหมือนคนเนี้ยเขาไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งนะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกคนที่มันยังไม่เคลียร์กันจริงๆอะค่ะ จริงๆเรื่องสถานะระหว่างคุณกับคนเดิมมันอาจจะเคลียร์ไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างหรือส่วนต่างอะไรบางอย่างที่คุณกับคนรักเก่า ยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้อะว่าจะจัดการหรือแบ่งสรรปันส่วนในผลประโยชน์ตรงนั้นยังไงอะเขาพยายามที่จะไม่ยุ่งนะแต่เขาพยายามที่จะมองดูสถานการณ์และกวางมองว่าเขาอยู่ในจุดของเขาอะค่ะอยู่ในโซนของเขาที่เขาไม่อยากจะ take action อะไรเลยในปัญหาระหว่างคุณกับคนนั้นน่ะ เดี๋ยวมาดูซิ แล้วเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟอะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับธาตุไฟ ก็คือระแวงอะบอกตรงเลยคือไม่ไว้ใจคุณเลยตอนเนี้ยคือเขาสับสนมากๆเลยอะแล้วก็กลัวไปหมดเลยคือตอนเนี้ยสิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาจะอดทนอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยไปได้จนถึงเมื่อไหร่อะธาตุไฟ เขาก็เหมือนพยายามรอให้คุณเคลียร์ในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปได้มากกว่าเนี้ยหรือมันควรที่จะดีกว่าเนี้ยสำหรับเขาเขารู้สึกไม่สบายใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะลงเรือลำเดียวไปกับคุณนะก็คือยอมที่จะรออยู่ตรงเนี้ยคือยอมที่จะอยู่ในปัญหาของธาตุไฟกับความสัมพันธ์อีกทางหนึ่งหรือ ยอมที่จะอยู่เพื่อรอความชัดเจนอะไรบางอย่างจากคุณน่ะค่ะ รอให้ทุกอย่างมันเคลียร์ แล้วเขาก็ ไม่คิดที่จะ ลงเข้าไป ไปยุ่งอะหรือไปจัดการอะไรด้วยอะคือเหมือนเขาไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้มันมีปัญหาเพิ่มเข้าไปอีกอะแต่ตอนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะระแวงมากๆเลยนะเหมือนเขาอยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะสิ่งที่เขาทำได้ก็คืออยู่ในมุมของตัวเองเท่านั้น แล้วเขาจะมี action อะไรกับคุณ เขาจะมี action อะไรกับคุณเหรอ เขาน่าจะไม่มี action อะไรกับธาตุไฟหรอก ถึงแม้เขาจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะแต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับให้กำลังใจคุณเนาะให้มันผ่านสถานการณ์อะไรแบบนี้ไปได้อะเขาอาจจะเข้ามาผิดเวลาอาจจะเข้ามาในช่วงที่เหมือนคุณกำลังเคลียร์ปัญหา อะไรบางอย่างกับคนเดิมอยู่ซึ่งมันยังไม่ลงตัวนะคะ อย่างที่บอกไปอะ การคบกันระหว่างคุณกับคนเนี้ยคุณอาจจะเคลียร์สถานะกับคนเดิมแล้วก็คือสถานะมันไม่ได้มีพันธะอะไรมันคงไว้แค่เพียงหน้าที่อะไรบางอย่างที่อาจจะต้องทำร่วมกันอยู่นะคะซึ่งเขาเข้ามาพอดีอย่างเงี้ยแล้วกลับกลายเป็นว่า <chuckles> เขาต้องอยู่ในปัญหาของคนธาตุไฟด้วยความเข้าใจถ้าเขาไม่เข้าใจจริงๆนะเป็นบางคนคือเขาน่าจะออกไปจากจุดนี้แล้วล่ะเขาก็คงต้องรอให้ธาตุไฟเคลียร์ตัวเองให้มันจบๆไปก่อนประมาณนั้นน่ะ เขาคงไม่ take action อะไรหรอกเขาก็ทำหน้าที่ไปตามปกติเนาะก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ พยายามประคับประคองอะแล้วก็รักษาสถานะความรู้สึกดีๆต่อกันไว้ถึงแม้มันจะมีเรื่องยุ่งๆเข้ามานะคะเขาก็พยายามที่จะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะ มาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำไพ่จะแนะนำอะไรได้บ้างคะเนี่ย Judgment Judgment Hermit นะคะไพ่บอกว่า จงเคลียร์ในปัญหานะคะแล้วก็ถ้าคิดจะเริ่มต้นใหม่นะเราจะต้องแคร์ สิ่งที่มันเป็นปัจจุบันเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วเราก็ควรที่จะมอบความชัดเจนให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเก่าใหม่ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณเลือกที่จะจบแล้วมันต้องจบจริงๆอย่างเงี้ย คือธาตุไฟก็อาจจะต้อง take action อะไรที่มันตรงปกกับการจบจริงๆถ้ามันเหลือไว้ในเรื่องของหน้าที่หรือส่วนความรับผิดชอบก็คือให้มันอยู่ในกรอบตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะเราก็ต้องชัดเจนนะแล้วก็เหมือนกับพยายามอย่าให้คนใหม่รู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงในการไปต่อ เหมือนคุณต้องจัดการความสัมพันธ์ให้ดีๆอะเหมือนต้องจัดการ ในระบอบความสัมพันธ์เก่าใหม่ให้ดีๆนะคะอะไรที่มันเป็นส่วนที่จะต้องเคลียร์ก็เคลียร์ไปนะอะไรที่มันเป็นส่วนที่เราจะต้องให้ความชัดเจนนะคะเราอาจจะไม่ได้สามารถให้ความชัดเจนในทันทีแต่เราอาจจะต้อง การันตีอะไรบางอย่างให้เขาลดความระแวงจากเราลงมาได้บ้างอะค่ะแต่ก็ขอให้การเคลียร์ในความสัมพันธ์เก่าใหม่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมด้วยนะอันนี้ก็บอกไว้เฉยๆนะคะไม่ได้บอกว่าคือธาตุไฟคุณจะต้องทำอะไรที่มันผิดๆไม่ใช่นะ คือธาตุไฟอะคุณอาจจะ ทำทุกอย่างดำเนินสถานการณ์ทุกอย่างมาอย่างถูกต้องเพราะว่าไพ่หรือตัวกวางที่อ่านไพ่กวางก็ไม่ได้ไปรู้ลึกๆหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณจะเลือกอะไรหรือคุณจะจบตรงไหนแก้ปัญหาอะไรยังไงคุณต้องลงลึกในความชัดเจนนั้นไปเลยนะคะอย่าลังเลเด็ดขาดนะคะฝากไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีชาวราศีกันมีชาวราศีเมษ มีชาวราศีตุลมีชาวมิถุนนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะมีสิงห์ด้วยนะชาวสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย